เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งแล้วเนาะกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ ก็เดี๋ยวภายในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง rotation ของเกมนี้ มันก็คือการจัด turn นั่นแหละครับ การเซตจังหวะ turn เซตจังหวะตัวละครให้ตัวนี้กับตัวนั้นเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมันทำยังไง เพราะถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปผมมานานมาดูหลายคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าผมจะชอบพูดว่าเออเดี๋ยวให้ตัวนี้ออก turn ไปอยู่กับตัวนั้นนะ เดี๋ยวรอให้ตัวละครตัวเนี้ยกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยที่ผมพูดอ่ะมันก็คือเป็นหนึ่งในส่วนของเรื่องการจัด rotation ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ เพราะรู้สึกว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นมาก เพราะว่าการจัด rotation มันสำคัญนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันพูดถึงแล้วทำให้ทุกคนเข้าใจได้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์มากเลย อ่ะก็เข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเกม เพราะว่าชอบสะสมตัวละครคงไม่ได้จริงจังมาก แต่ก็ผมไม่ได้บังคับคุณนะ ถ้าคุณฟังไว้แล้วรู้แล้วเข้าใจได้มันก็ดี เพราะว่าข้อดีของการที่เราจัด rotation ได้ถูกต้องเนี่ย จัด rotation ได้เป็นนะเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวในการรับมือกับด่านต่างๆได้ถูก เวลาเจอ phase อื่น phase ต่อไปอย่างเงี้ย ถ้าเรา set set turn ดีมันก็จะรับมือได้ง่าย หรือว่าเวลาที่คุณต้องการดึง damage ตัวละครสูงสุดเนี่ย การ set turn ก็จะสามารถช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชินกับเรื่องการจัด role เหมือนกัน เห็นบางคนบ่นกันเยอะมาก ว่าแบบมันไม่ใช่วงล้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ปัญหามันมีครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในการจัด rotation ของเรา ยังสามารถที่จะจัด rotation เหมือนเดิมได้ แต่ปัญหามันจะเป็นเรื่องอื่นแทนนะครับ ก็เดี๋ยวมากันเลยฮะ มันก็คือการแบบว่าวนตัวละครนั่นแหละ rotation ก็มาจากการที่ว่ามันแปลว่าการหมุนเวียน การวนไปเรื่อยๆ การสับตัวอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น ก็คือจะเรียกกันว่า rotation แบบนั้น ซึ่ง rotation เนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานของคำว่า turn นะครับ เออ แต่ว่าต้องเข้าใจว่า turn กับ rotation เนี่ย มันอาจจะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต่างกันนะครับ เพราะ rotation เนี่ยมันคือสามตัวละครที่อยู่ในการเล่นของเรา อันนั้นนะคำว่าเป็นหนึ่ง rotation นะครับ ผมจะแนะนำง่ายๆเลยให้คุณมองว่าเกมเนี่ยจริงๆแล้ว rotation เนี่ยมันมี rotation แค่สอง rotation เอง ก็คือ turn ที่เราเล่นอยู่กับ turn ที่กำลังจะมา turn ถัดไปแค่นั้น ผมอยากให้คุณ ผมอยากให้คุณมองแบบนั้นว่าเออจริงๆแล้วมันมีแค่สอง สอง turn นะที่เป็น rotation จริงๆ เพราะว่าเอ่อตัวละครที่จะโผล่มาในแต่ละครั้งเนี่ยมันขึ้นกับการที่คุณวางตำแหน่งยังไงบ้างทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นก็คือ turn ที่ผ่านทั้งหมดเนี่ย turn หนึ่ง turn สอง turn สามไปเรื่อยๆเนี่ย มันคือจำนวนครั้งในการวน loop rotation ของเรานะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ให้เรามองว่า rotation เนี่ยมันมีแค่สอง row เนาะก็คือ turn นี้ที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันอันนี้กับ turn หน้านะครับ turn หน้าคือ turn อันไหนก็มันจะขึ้นทางด้านขวาล่างนะครับ เห็นไหมที่มันเขียนว่า turn ต่อไป next up ที่กำลังจะมาเนี่ย อันนี้คือ turn หน้า มันก็คือ สาม ตัวละครที่จะมาอยู่ใน สาม ช่องนี้ใน turn ต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะ ซึ่งทีมเราเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวละครสูงสุด เจ็ด ตัวนะครับ ก็คือตัวละครทีมเรา หก ตัว บวกกับตัวเพื่อนด้วยเป็น เจ็ด ตัว เพราะว่าเกมนี้มันต้องยืมเพื่อนเล่นเนาะมันไม่ยืมเพื่อนไม่ได้ นะครับ ก็เท่ากับว่าตัวละครในทีมเราทั้งหมดจะมี เจ็ด ตัว แล้วใน หนึ่ง turn เนี่ยตัวละครจะโผล่ขึ้นมา สาม ช่อง สาม ตัวละครนะครับ เท่ากับว่า มันจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่จะต้องแบบคอยวนเข้าวนออกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ อย่างตอนเนี้ยเราเห็นแล้วว่าตัวที่เป็นโผล่มา turn แรก rotation ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นโกคูสามโกเทนโกเทงนะครับ turn ต่อไปก็จะเป็นโกคูสองโกฮังลำดาบแล้วก็โกฮังม่วงตัวซูเปอร์ อี ซี เอ เนาะแต่ว่ามันจะเหลือตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่ได้โผล่ขึ้นมาในสอง row นี้เลย ถามว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไร มันก็คือตัวละครที่ ลองเดาดูครับ มันคือตัวละครที่ไม่ได้โผล่หน้ามาให้เราเห็นนั่นแหละ นั่นก็คือเบจิต้า อันนี้คือตัวละครที่จะโผล่มาในช่องที่สามนะครับ ตัวละครช่องสามเนี่ยสำคัญมากอยากให้ทุกคนโฟกัส เพราะว่าต้องบอกว่าตัวละครช่องที่สามอะครับ มันจะเป็นตัวละครที่จะ คอยแยกย้ายแบบคอยวนเข้าวนออก turn ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาเริ่มไล่ดูกัน ให้คุณนะครับจำไว้เลยว่าตัวละครในสองช่องแรก หรือว่าผมจะเรียกว่าสล็อตนั่นแหละ มันเรียกได้หลายแบบไอ้สองช่องเนี้ยเรียกเป็นช่องจะง่ายสุดของภาษาไทยเราสองช่องแรกหรือว่าสองสล็อตแรก หรือสองตำแหน่งแรกอะไรแบบเนี้ยครับสองตำแหน่งแรกเนี่ย นะ มันจะเป็นตำแหน่งที่จะพาตัวละครของคุณน่ะ เอ่อ กลับมาครั้งใหม่ได้ภายในเวลาแค่หนึ่ง turn ก็คือตัวละครในสองช่องแรกเนี่ย เล่นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราเริ่มเล่นไปอ่ะ เราเริ่ม run turn ไปแล้วเนี่ยไอ้สองตัวช่องแรกอ่ะ มันจะกลับมารอบใหม่ โดยใช้เวลาแค่หนึ่ง turn ก็คือผ่าน turn หน้าก็คือ turn ที่จะมาถึงในอนาคต turn นี้สามตัวด้านหลัง ก็คือไอ้สามตัวที่กำลังจะมานะครับนั่นแหละผ่าน turn ของสามตัวนี้ไปก็จะกลับมาแล้วนะครับไอ้สองตัวนี้ก็จะกลับมา สองตัวละครที่เราให้มันอยู่ในสองช่องแรกมันจะกลับมานะครับ แต่ว่าตัวละครช่องสามเนี่ยมันจะต่างกันเพราะว่าตัวช่องสามที่เราเล่น มันจะใช้เวลาในการกลับมานานกว่าเพื่อนในสองช่องแรก นั่นก็คือใช้เวลาในการวนกลับมาสอง turn นะครับสองช่องแรกเนี่ยใช้เวลาในการวนกลับมาแค่ turn เดียว นะคือ turn อื่นหนึ่ง turn ก็กลับมาแล้วแต่ตัวละครช่องสามใช้เวลาในการกลับมาสอง turn ก็คือต้องผ่าน turn อื่น turn หน้าแล้วก็ turn ที่เพื่อนมันกลับมาเนี่ยอีก turn หนึ่งแล้วตัวละครช่องสามอ่ะถึงจะกลับมาอีกครั้งสมมุติอ่ะเดี๋ยวผมจะให้โกเทงนะครับโกเทงสามกับโกเทนเนี่ยยืนในสองตำแหน่งแรกกันไปแบบนี้ส่วนตำแหน่งสามจะเป็นโกคูสามแทนแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยพอมันจบไปหนึ่ง turn เนาะเดี๋ยวจบ turn เนี้ยมันจะเข้าไปสู่ turn หน้า ซึ่ง turn หน้าก็จะเป็น turn ที่มันอยู่ทางขวาล่างของ turn นี้นะครับอย่างที่บอกว่า rotation เนี่ยมันมีแค่ turn นี้กับ turn หน้าอ่ะนี่นะว่าจบ row หลักของเราหนึ่ง row แล้วต่อไปจะเป็นอีก row หนึ่งที่ เราต้องมาทำความจัดการทำความวางแผนหรือว่าทำความคุ้นชินกับมันเนาะ อ่ะ นี่ก็นับไปอีกหนึ่ง rotation นะครับแล้วลองสังเกตขวาล่างเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ turn ต่อไปที่หลังจากจบ turn นี้อ่ะ ที่ผมบอกว่าทำไมถึงให้ทุกคนคิดว่า rotation จริงๆแล้วมันมีแค่สอง row ก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะว่า turn หน้าเนี่ยมันก็คือ turn ที่ไอตัวโกเทงสามกับโกเทน ที่เราจับมันอยู่สองช่องแรกใน turn ที่แล้วอะครับ เออมันจะกลับมาใน turn หน้าของหลังจากจบ turn นี้ไงดังนั้นเนี่ย rotation หลักหมายถึงอะไรมันก็คือสองตัวละครแรกแหละครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันต้องการการแชร์ลิงก์ต้องการตัวทำ damage ตัวแท้งสองช่องแรกจะสำคัญมากเนาะ แล้วไอ้ตัวละครช่องสามเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบทำหน้าที่ในการ วนไปอยู่ rotation อื่นเพื่ออาจจะ support เพิ่มหรือว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับคนอื่นเพิ่มอย่างเงี้ยตามความต้องการของคนเล่นเองเพราะต้องเข้าใจว่าไอ้ตำแหน่งช่องเนี่ย มันทำหน้าที่ให้ตัวละครเนี่ยโยกย้ายไปตามจังหวะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่จะให้ตัวละครไหนอยู่กับตัวละครไหนเนี่ยมันขึ้นกับมือคุณเองมันขึ้นกับการจัดวางของคุณเองเพราะระหว่างใน turn เนี่ย เราต้องมานั่งกดไงว่าเออจะให้ใครเล่นช่องไหน นะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะให้โกฮังลำดาบเนี่ยอยู่คู่กับโกฮังซูเปอร์ อี ซี เอ ไปใน rotation ถัดไปเนี่ย ผมก็ต้องทำอะไรครับผมก็ต้องให้มันเนี่ยอยู่คู่กันในสองสล็อตแรก แล้วไอ้ตัวโกคูสามเนี่ยมันก็จะไปวนไปอยู่คู่กับ เอ่อ rotation ถัดไป นะครับนั่นก็คือ rotation ที่เราจัดไว้ของคู่โกเทนกับโกเทงนะครับตราบใดที่ว่าเราให้สองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันในสองช่องแรกตลอดมันจะกลับมาพร้อมกันตลอดนะครับแล้วตัวละครช่องที่สามเนี่ยจะเป็นตัวละครคอยวนเข้าวนออก อย่างที่ผมพูดซ้ำไปหลายรอบเนาะถ้ายังไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะต้องใช้ความคุ้นชินกับมันหน่อยเนาะแนะนำว่าไปลองเล่นเองจะได้เห็นภาพมากขึ้นถ้าอธิบายอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าใจได้ มากขึ้นไหมหากคุณไปลองเล่นเอง แต่ผมก็จะพยายามอธิบายเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นภาพไหมนะครับ เนี่ยคือเอาง่ายๆผมจะแบ่ง สอง rotation หลักเป็นสองตัวละคร ก็คือผมเซตไว้เนี่ย อย่างที่ผมวางแผนไว้เนาะ ผมจะวางแผนให้โกฮังตัวเนี้ยโกฮังสีเขียวเนี่ยคู่กับโกฮังสีม่วง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือแค่จัดให้มันอยู่ด้วยกันในสองช่องแรกตลอดเวลา แล้วอีกหนึ่ง rotation เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่ผมจะจับให้ตัวของโกเทงคู่กับโกเทน แล้วก็แค่ทำเหมือนกันกับไอ้คู่โกฮังครับ ก็แค่จับโกเทงคู่กับโกเทนอยู่สองช่องแรกตลอด มันก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเลย แล้วไอ้ตัวละครที่มันจะคอยวนเข้าวนออกเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่เราเล่นช่องสามในของทุก rotation นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอ่ะโกคูสามฟ้าให้เราเพิ่งแยกออกมาก็ดี โกคูสามม่วงให้เราจะแยกออกมาในตอนนี้ก็ดี หรือว่าเบต้าสามก็ใช่เหมือนกัน นะ อันนี้คือถ้าเราพูดในฐานะที่ว่าเราจัดให้ไอ้สองคู่ไอ้สองคู่เนี้ยอยู่ด้วยกันตลอด ระหว่างโกฮังม่วงกับโกฮังเขียว แล้วก็โกเทนกับโกเทง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า จังหวะในเกมจริงเป็นยังไงด้วยไง มันก็ใช่ว่าเราจะมีโอกาสได้จับให้มันอยู่ด้วยกันสองคนสองช่องแรก ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เหมือนกัน บางทีมันจะมีเรื่องของ ศัตรูตีดักหน้ามาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เกมมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่มันจะบีบบังคับให้คุณต้องตัดสินใจได้ยากขึ้นว่าจะให้มันอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกออกอีกทีนึงดีอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะมีอย่างนี้บ่อย เวลาเล่นกับพวกด่านยากๆนะครับ เห็นไหมพอเข้า turn สามก็คือ rotation แรกที่เราจัดไว้เนี่ยก็จะเป็นการกลับมาของโกเทงสามกับไอตัวโกเทนและ แล้วไอตัวที่เราไม่ได้เห็นหน้าตั้งแต่แรกอะอย่างเบต้า แอล อาร์ ตัวเนี้ยก็จะกลับมานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โผล่มาในสอง turn แรกเลย มันโผล่มาใน turn สาม อย่างที่บอกว่าตัวละครช่องสามใช้เวลาในการเข้าเข้าในเข้าใน turn การต่อสู้เนี่ยถึงสอง turn กลับกันกับไอตัวสองช่องแรกที่ว่าใช้เวลาในการมาแค่ turn เดียวประมาณนั้นนะครับ อืม เนี่ย แค่นี้ก็นับเป็นสอง rotation หลักแล้ว เราสามารถเล่นให้โกเทนคู่กับโกเทนตลอดไปเลยก็ได้ตราบใดที่ว่าเราไม่ได้ถูกล็อกตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยครับ เราก็ทำอย่างนี้ได้ฮะ หรือว่าคุณอยากจะย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างการเล่นก็ได้เหมือนกัน คุณอยากจะแบบอยู่ๆอยากจะให้เบต้าเนี่ยอยู่ role หลัก แล้วเดี๋ยวรอให้ตัวของโกคูไซยะสามเนี่ยมาอยู่คู่กับเบต้า มันก็ทำได้นะ ก็คือให้เบต้าอยู่ตรงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยว turn หน้าเห็นไหม turn หน้าโกคูวนกลับมาแล้ว เราก็ให้โกคูอ่ะไปเล่นช่องสามของ turn หน้า แล้วเดี๋ยวพอโกคูกลับมาครั้งใหม่เนี่ย ตราบใดที่ว่าเราไม่ได้ย้ายให้เบต้าไปเล่นช่องสามในระหว่างที่รอโกคูอะครับโกคูจะโผล่มาพร้อมกับเบต้าตัวนี้ได้เออมันจะเป็นอะไรแบบเนี้ยครับแล้วตัวละครช่องสามใน turn นี้ให้เราโยนออกอะก็จะไปโผล่ turn ของไอ้คู่โกฮังกับตัวของโกฮังซูเปอร์ อี ซี เอ เออมันจะไปโผล่ของคู่โกฮังเนาะเดี๋ยวผมจะจำลองแบบเมื่อกี้เลยสมมติผมอยากให้เบต้า แอล อาร์ ได้ยืนคู่กับโกคูสาม มันมีสอง way ก็คือคุณอาจจะให้ รอให้โกคูมาหาเบต้าหรือคุณจะโยนให้เบต้าไปหาโกคูเลยก็ได้ ถามว่าทำยังไงถึงจะให้เบต้าไปหาโกคูก็ให้เบต้าเนี่ยครับเล่นช่องสองเพื่อโยนเบต้าออกไป rotation อื่นเนาะเพราะว่าอันนี้คือ rotation ของตัวโกเทงกับโกเทน ทีเนี้ย ระหว่างที่เราโยนเบต้าออกไปเนี่ยเราอ่ะต้องให้โกคูนะครับอยู่ใน rotation หลักก็คือสองช่องแรกเพื่อรอให้เบต้าเนี่ยมันได้วนกลับมาพร้อมกับโกคู เออพอจะ get ภาพไหม อันนี้คือหนึ่งใน way ของการที่คุณอยากจะให้ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยได้มาวนคู่กับตัวละครตัวหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเนี่ยให้เบต้าเนี่ยครับรอใน rotation นี้ แล้วก็ให้โกคูเนี่ยวนกลับมา แต่เราต้องยอมเสียตัวละคร role หลักที่เราเซตไว้ครั้งก่อนก็คือไอ้คู่เนี้ยตัวใดตัวหนึ่งของโกเทนกับโกเทงต้องสละออกซึ่งเดี๋ยวผมจะให้โกเทนออกไปละกันแล้วก็ให้โกเทงอยู่ช่องหนึ่งอย่างนี้นะครับทีเนี้ยพอมันวนกลับมารอบใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่โกเทงคู่กับโกเทนและแต่จะเป็นโกเทงคู่กับเบต้าแทน เนาะเพราะมันใช้เวลาในการกลับมาแค่ turn เดียวนั่นเองนะครับอ่ะลองดูทีเนี้ยไอตัวโกเทนเราก็จะไปอยู่ turn โกฮังนั่นแหละจะไปอยู่ rotation ของโกฮัง อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย rotation มีแค่สองครั้งเนาะ turn นี้กับ turn หน้าแค่นั้นเลยไอ้แค่จำนวนเลข turn เนี่ยมันเป็นเลข turn ของกำกับพวกแบบ passive ตัวละครหรือจำนวน turn ที่ผ่านระยะเวลา turn ที่เราเล่นเฉยๆครับเพราะว่า rotation เนี่ยมันคือการวน loop ของ turn มันคือการวน loop ของการจัดตำแหน่งตัวละครของเราเองนั่นแหละต้องแยกกันว่าจำนวน turn กับ rotation เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับมันแค่มีความคล้ายกันเฉยๆเออเนี่ยครับพอจะเห็นภาพไหมครับว่า turn ต่อไปเนี่ยมันยังมีคู่ของโกเทงกับเบต้าให้เราจัดไว้ก่อนหน้านี้อยู่เนาะแล้วก็ตัวละครช่องสามให้วนไว้ครั้งก่อนนู่นก็จะเป็นโกคูสามแปลงร่างตัวนี้ เนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะให้โกคูสามไปหาเบต้าก็ให้โกคูสามเล่นโยนออก role นะฮะออก rotation นี้ก็คือเล่นช่องสามไป เนาะแล้วก็คู่โกฮังก็อยู่ของมันเหมือนเดิมมาแหละผมก็ไม่ค่อยชินกับการอธิบายเรื่องระบบ อะไรแบบนี้มากกว่าแปลความสามารถอธิบายความสามารถตัวละครนะนะ อธิบายระบบมันจะดูซับซ้อนมากกว่ายิ่งเป็นการจัด role เนี่ยมันยิ่งพูดยิ่งงงไงแต่ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะคุณจะปิ๊งเลยคุณจะแบบคุณจะรู้ได้เลยอ่ะเออมันจะรู้ด้วยความแบบความรู้สึกเองเลย คุณจะรู้ได้จากความจำของคุณเองเลยเว้ย ช่วงแรกอ่ะอาจจะจำยากหน่อยแต่ถ้าคุณจำได้เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนอยู่ใน cerebrum คุณไปแล้วอ่ะอะไรแบบนั้นนะครับ ผมเลย เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีปัญหากับการจัด rotation ในอัปเดตใหม่มาก เพราะว่าขอแค่เราเห็นสอง turn ก็พอแล้ว ก็คือ turn นี้กับ turn หน้ามันก็เพียงพอ เพราะว่าตัวละครช่องสามเนี่ยมันมีหน้าที่แค่วนออก rotation อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อะไรแบบนี้ เนี่ย ไอตัวโกคูสาม turn เนี้ยก็จะไปย้ายเตรียมตัวไปหาเบต้าได้ แต่ใดที่ว่าเราไม่ได้ให้เบต้าไปเล่นช่องสามในขนาดนี้นะครับ แล้วก็แค่ให้เบต้าเนี่ยมันรอโกคูนั่นแหละ ในคลิปที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นว่าโกคูสามฟ้าได้มาอยู่คู่กับเบต้าแล้ว ก็เพราะว่าด่านมันมี phase แค่นี้เนาะ มันจบแค่ turn นี้ แต่ว่าคุณจะเห็นได้ว่าไอโกเทนนะฮะ ตัวที่เราโยนออกในครั้งก่อนนั้นน่ะ ก็จะมาอยู่ rotation ของโกฮังแล้วเนาะ ที่เราแบ่งไว้สอง role อ่า ประมาณนั้น เพราะว่า rotation ของโกเทงกับโกเทนน่ะ มันได้แตกแยกกันแล้วไง มันกลายเป็น rotation ของโกเทงกับเบต้าแล้วไง เออ นะครับ ต้องบอกว่าทุก rotation เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในขณะที่คุณจัดตำแหน่งเลย เนาะ คุณอาจจะจัดแบบเนี่ยถ้าคุณย้ายอย่างเงี้ย ถ้าคุณย้ายให้โกคูสามอยู่ช่องหนึ่งเนี่ย อยู่ช่องสองช่องแรกเนี่ย อ่ะ โกคูสามฟ้าจะวนกลับมาหาโกคูสามม่วงได้ แต่ถ้าให้โกคูสามม่วงเล่นช่องสาม โกคูสามม่วงจะไม่ได้โผล่พร้อมกับโกคูสามฟ้า เพราะโกคูสามฟ้ามันง้างที่จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันจะครบสอง turn แล้วนะครับ อย่างที่รู้กันว่าตัวละครช่องสามใช้เวลาในการวนกลับมาสอง turn ตัวละครสองช่องแรกใช้เวลาในการวนกลับมาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็ก่อนจะไปเกือบลืมแล้วไอ้เรื่องของปัญหาของอัปเดตใหม่อ่ะที่ผมอยากจะพูดถึงเหมือนกันก็คือ พอเราไม่ได้เห็นเป็นวงล้อเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันจะไม่ได้เห็นภาพรวมทีมได้ขนาดนั้นมันต้องกดเข้าไปเล่นเจอกับบอสก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นวงล้อถูกปะล่ะแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าสาม turn แรกมีใครบ้าง มันจะได้ดู turn ได้แบบหมดเลยตั้งแต่ ก่อนที่จะเข้าไปสู้กับบอสนะครับก็คือในระหว่างการหน้าเลือกเดินกระดานอ่ะเออเราจะเห็นตำแหน่ง rotation ทั้งทีมเลยแต่ว่าพอเป็นอัปเดตใหม่เนี่ย เราจำเป็นต้องกดเข้าไปเล่นก่อนแล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปสัก <laughs> สี่ห้า วิอะไรเงี้ยเสียเวลา สี่ห้า วิหรือว่าเสีย support memory ไปได้ เออ อันนี้เป็นปัญหาแต่ผมอะความเห็นส่วนตัวผมนะ support memory อะอย่างน้อยมันก็แลกใหม่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่ได้แบบมีจำกัดไงอ่ะมันจำกัดจริงแหละแต่ว่าคุณสามารถใช้ทรัพยากรในการแลกใหม่ได้ มันก็เป็นปัญหาแหละแต่แบบ มันก็แก้ไขปัญหาได้อะคุณ get ป่ะแล้วก็ไอการที่ว่าเราต้องกดเข้าไปดูในเกมจริงอะ ปัญหาอย่างเดียวคือคุณเสียเวลา คุณเสียเวลาแค่นั้นเลย เพราะว่าอย่างที่เห็นแบบว่า มันยังทำให้เราอะสามารถดูจังหวะ turn ได้เหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมเลย สิ่งที่คุณจะเสียที่เป็นปัญหาคือเวลาที่คุณเสียในช่วงการที่เราต้องมากดเข้าไปเล่นในด่านอ่ะเออบางทีบางด่านมันจำเป็นต้องเห็นโลทั้งหมดไงเพื่อให้เราแบบว่าสามารถรีเกมออกเข้าใหม่ได้เลยอย่างพวกด่าน Punch Machine อะไรอย่างเงี้ย Punch Machine อะไรแบบเนี้ยมันจะใช้เป็นหลักนะครับ แต่พวกด่านยากๆอ่ะ มันก็ต้องอ่ามันอาจจะมีบางจังหวะที่ต้องรีเหมือนกันจังหวะเธอไม่ถูกใจ แต่ก็นะ เราก็แค่รีป่ะ <laughs> เราก็เสียเวลาไปสี่วิห้าวิอ่ะสูงสุดไม่อาจจะแบบประมาณ เจ็ดแปด วิป่ะตัวละครขึ้น passive เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เกินเนี้ยหลักๆก็ สี่ห้า วิแถวเนี้ยครับ เออมันมันมันไม่ได้นานขนาดนั้นนะคุณจะหงุดหงิดกันเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เห็นด้วยที่แบบว่าเอออัปเดตใหม่มันก็ต้อง ถ้าใส่วงล้อเหมือนเดิมเลยจะดีกว่าแหละอันนี้ดีกว่าจริงแต่ก็มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นสำหรับผมอะจริงมันโคตรจะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยอะ คือจะบอกว่าเสียเวลาเนี่ย มันเป็นผลเสีย ผมว่าเป็นผลเสียเนี่ยมันมาจากอารมณ์ที่แบบไอ้เชี่ยกูต้องรีแล้วเหรอวะ กูต้องรีแบบมันจะประมาณแบบว่าไอ้เชี่ย rotation อย่างเหี้ยเลยกูต้องรีใหม่อีกแล้ว อันนั้นน่ะเป็นปัญหาจาก มันมาจากอารมณ์เออมันมาจากการที่ว่าไอ้เชี่ยโลเชี่ยว่ะรี คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนหัวร้อนง่ายน่าจะไม่มีปัญหาป่ะผมว่า จริงๆอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ขี้หงุดหงิดอ่ะมันคงไม่ใช่ปัญหาเลยเว้ยผมพูดอย่างนี้ได้ไม่ใช่ว่าผมไม่เป็นนะผมก็ผมเข้าใจดีผมเล่นเกมนี้มาตั้งเยอะ ทำไมผมจะไม่เข้าใจ feel ในการ reroll ผมเข้าใจได้ดีเลยแต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหากับการที่ว่าเราเสียเวลา สามวิสี่วิในการกดเข้าเกมเกมมันก็เป็นระบบอย่างเงี้ยเกมเนี้ยมันใช้ดวงเป็นส่วนประกอบในการเล่นอย่างที่เห็นดวงในการติดไม้ตายดวงในการต่างๆนานา rotation มันยังใช้ดวงเลยแต่แบบ มันคือเรื่องของดวง <laughs> พอคุณดวงไม่ดีอ่ะคุณไม่รู้จะโทษอะไรคุณก็เลยโทษเกมไปเลยไง คุณ get ป่ะเพราะเกมมันอารมณ์แบบเกมหมาเออแต่แบบเฮ้ยมันเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับคือคุณบ่นอ่ะอ่ะมันมันได้อยู่แล้วแต่คุณเข้าใจไหมว่าเกมมันก็สามารถรับ feedback แล้วก็อัปเดตใหม่ได้อยู่แล้วไง เออคุณแค่ต้องรอก่อนไม่ต้องรีบผมคิดว่ายังไงเกมก็ต้องอัปเดตให้มันดีขึ้นอยู่แล้วครับมันคงไม่ได้มีเกมส่วนใหญ่ที่แบบว่า มันจะทำในสิ่งที่คนเล่นไม่ชอบอะคุณ get ปะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นให้ feedback ที่มันมีเหตุผลมากพอเดี๋ยวเกมมันก็ปรับซึ่งไอ้วงล้อเนี่ยมีเหตุผลเว้ยเออเดี๋ยวเกมมันจะค่อยๆปรับขึ้นมาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวแค่ให้เวลากับมันก่อนมันเพิ่งอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เข้ามาเอง เกมกว่าจะมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็ต้องโอ้โหเป็นสิบปีนะเพิ่งเนี่ยเพิ่งจะสิบปีเนี่ยเกือบจะถึงสิบปีแล้วเกมเพิ่งอัปเดตเวอร์ชันใหม่ ก่อนสิบปีก็บ่นๆอยู่ว่าทำไมไม่ยอมอัปเดตเหี้ยอะไรเลยพออัปเดตใหม่เข้ามาพอไม่ถูกใจนิดนึง ไม่มีแบบ detail เล็กน้อยอ่ะ ก็บ่นอีกอุตส่าห์มีของใหม่ มันเพิ่งเข้ามาครับก็ให้เวลากับมันก่อนละกันนะให้เวลากับมันก่อนไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันจะค่อยอัปเดตขึ้นมาเอง อย่างไอ้ระบบแอนิเมชันเปิดตัวตัวละครเนี่ยคิดว่าตอนเนี้ยไม่มีก็จริงแต่เดี๋ยวมันก็ค่อยใส่เข้ามาแหละมันไม่สามารถใส่เข้ามาทีเดียวตูมตามในใน one shot ได้คุณพอจะ get ภาพอะไรมันต้องค่อยแบบทยอยอัปเดตขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องไฟล์อีกไฟล์ใหญ่เกินอีกนะมันก็ไม่ได้ไงค่อยๆใส่มาทีละนิดครับเดี๋ยวมันค่อยอัปเดตตามความต้องการของคนเล่นอยู่แล้ว เนาะก็รอดูต่อไปผมหวังว่าเกมมันคงไม่ได้จะแบบ คงไม่ได้จะแบบปิดกั้นความเห็นผู้เล่นขนาดนั้นหรอกเราเราผู้เล่นก็ทำอะไรได้นอกจากมีอะไรได้อะเราก็แค่ให้ feedback เขาแล้วก็รอเวลาให้เกมมันอัปเดตแค่นั้นเราทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้แล้วครับ เนาะสิ่งที่เราทำได้คือการรอให้เกมเนี่ยมันอัปเดตเพิ่มเติมเนาะอย่าไปอะไรมากจริงๆอย่าหาว่าผมเลียไข่อมหำเกมเลยกูเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่แบบกูโคตรจะเป็นกลางกูบอกให้ต่อให้การพูดกูแม่งจะ <laughs> อมไข่เกมแค่ไหนนะแต่แบบ นี่คือความเห็นผมจริงๆนะเว้ยผมคิดอย่างนี้จริงๆนะต่อให้ผมจะดูเหมือนชมเกมมากไอ้เหี้ยนี่มึงจะอวยเกมนักหนาแง่แหละมึงช่องทำเกมทุกครั้งมึงต้องอวยทุกครั้งอยู่แล้วแต่แบบไอ้เหี้ย ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย จริงก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการพูดถึงปัญหา rotation ที่ไม่ได้โผล่เป็นวงล้อแล้ว แล้วก็การแนะนำสอนจัด rotation เนาะหวังว่าจะช่วยให้คนเล่นที่เพิ่งมาเล่นแบบกำลังศึกษาเกมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น หรือใครที่ยังเข้าใจเรื่อง rotation ได้ไม่มากพอเนี่ย ถ้าผมอธิบายไปแล้วคลิปนี้มันทำให้คุณเข้าใจได้มากขึ้นเนี่ย ถือว่ามันจะดีมากเลย ผมจะ happy มากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ย ก็มาลองคอมเมนต์ถามซ้ำได้นะครับ เดี๋ยวจะคอยพยายามตอบให้แล้วกัน เพราะว่าคิดว่าบางทีก็พิมพ์เป็นตัวอักษรเนี่ยอาจจะเข้าใจได้มากกว่าก็ได้เนาะ ก็นั่นแหละ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย